สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ เล่มที่สิบ ตอนที่ สองร้อยแปดสิบแปด กลับสู่ระบบทางช้างเผือก พวกทาสรวมตัวกันอยู่ที่ห้องโถงขนาดใหญ่ชั้นสอง คุณหลัวโปรดตามผมมา ชายผมเขียวเดินนำหน้า ยานเหาะลำนี้ใหญ่กว่ายานมังกรดำของหลัวเฟิงมากนัก แน่นอน วัสดุที่ใช้ค่อนข้างเยอะ เป็นยานระดับบีที่มีบริเวณชั้นสองของยานเหาะมีห้องโถงใหญ่ ที่มีความกว้างเกินกว่าร้อยเมตร มีบรรดาทาสจำนวนมากยืนรวมตัวกันอยู่ บ้างดูองอาจ บ้างดูเหี้ยมเกรียม บ้างดูงดงามเย้ายวนใจ ถ้าไม่บอกใคร ก็ไม่มีใครมองจากภายนอกแล้วรู้ว่าเป็นข้าทาส เพราะอย่างด้อยที่สุดก็ยังเป็นถึงนักจิตตานุภาพระดับดาวเคราะห์ขั้นเก้า แข็งแกร่งกว่าหลัวเฟิงเสียอีก มีหรือที่อานุภาพจะอ่อนด้อย คุณหลัวช่วยยืนอยู่ข้างหน้า ชายผมเขียวระบุ ขั้นตอนนี้จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง ได้ หลัวเฟิงเดินมาถึงด้านหน้าของห้องโถงใหญ่ ตามองเหล่าข้าทาสที่ยืนกันตัวตรง มีนักรบระดับดาวเคราะห์ขั้นเก้าหนึ่งพันคนรวมตัวกันอยู่ ส่วนทาสระดับดาวฤกษ์ทั้งสิบหกคน ยืนอยู่ด้านหน้าใกล้หลัวเฟิง ตีด เสียงประหลาดดังขึ้น ทันใดนั้นแววตาของทาสทุกคนอยู่ในสภาวะเลื่อนลอย ในขณะที่ชายผมเขียวกำลังสั่งการให้ลูกน้องควบคุมอุปกรณ์อยู่ ที่มุมห้อง มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเล็งมาที่หลัวเฟิง คล้ายทำหน้าที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับหลัวเฟิงเอาไว้ เวลาผ่านไปทีละวินาที ข้าทาสทั้งหลายค่อยๆลืมตาขึ้น แลดูมีสติกลับคืนมา ราวๆสิบสองนาทีผ่านไป นายท่าน ทาสทั้งหญิงและชายจากเผ่าต่างๆ นับพันคน พากันโค้งอย่างพร้อมเพรียง และเปล่งเสียงทักทายด้วยความเทิดทูน คุณหลัวครับ ชายผมเขียวหิ้วหีบสีน้ำเงินเดินมาหาด้วยรอยยิ้ม ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ในนี้คืออุปกรณ์ควบคุมไมโครชิปหนึ่งพันสิบหกอัน ทาสทั้งหมดหนึ่งพันสิบหกคน ตัวควบคุมไมโครชิปแต่ละอันสามารถควบคุมทาสแต่ละคนโดยเฉพาะ ไมโครชิปสามารถเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์เสริมและทำการควบคุมได้ วิธีควบคุมนั้นมีการอธิบายรายละเอียดอยู่ในเมมโมรี่การ์ดที่แนบมาไว้ให้แล้ว ชายผมเขียวอธิบาย หลัวเฟิงพยักหน้า เกี่ยวกับเรื่องนี้ปปถาเคยเล่าให้ฟังอย่างละเอียดมาก่อนแล้ว คุณบูล่า เดี๋ยวฉันจะโอนเงินทันที หลัวเฟิงยิ้ม หลังจากโอนเงินส่วนที่เหลือเข้าไปในบัญชีของพ่อค้าทาสแล้ว ถือว่าทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงตามสัญญา ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากทราบว่าบริษัทได้ตัวเลขเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว ชายผมเขียวก็โปรยยิ้มเริงร่า คุณหลัวครับ รู้สึกยินดีที่ได้ทำธุรกิจกับคุณ นี่คือหมายเลขติดต่อทางโครงข่ายจักรวาลจำลองของผม วันหน้าวันหลังหากต้องการสั่งซื้อทาสอีก ก็ติดต่อมาได้ทันที ต้องการทาสแบบไหน สามารถเสนอมาได้ ผมจะต้องจัดหามาให้ได้อย่างดีที่สุด ว่าแล้วก็ยื่นนามบัตรมาให้ใบหนึ่ง แน่นอน หลัวเฟิงรับมาแล้ว หันกลับไปมองทาสทั้งหนึ่งพันสิบหกคน ตามฉันมา หลัวเฟิงสั่ง ครับ ค่ะ นายท่าน นักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ด เผ่าแบล็คไดมอนด์สามคนเดินตามหลัวเฟิง โดยมีระดับดาวฤกษ์อีกสิบสามคนตามถัดมา สุดท้ายคือทาสทั้งหนึ่งพันคน มีข้าทาสบางคนบ่น จำแนกเจ้านายแต่ละครั้งปวดหัวแทบตาย ดูเหมือนว่าเจ้านายใหม่ของเราจะมีตำแหน่งฐานะไม่น้อย หวังว่าต่อไปจะได้อยู่ดีกินดีบ้าง ไมโครชิปชีวภาพมีต้นทุนต่ำ แต่ให้ประสิทธิภาพทางเทคโนโลยีสูงมาก สืบสาวได้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้มาตอนสู้รบกับเผ่าพันธุ์จักรกล เมื่อไหร่ที่มีการฝังไมโครชิปชีวภาพ จะสามารถควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ ลบล้างความทรงจำทั้งหมดในอดีต ทั้งยังทำให้เกิดความจงรักภักดีต่อเจ้านายจากก้นบึ้งของหัวใจ ถ้ามีความคิดต่อต้านหรือไม่เคารพแม้แต่น้อย ก็จะได้รับปฏิกิริยาจากไมโครชิปชีวภาพทันที ดังนั้น ท่ามกลางจักรวาลอันเวิ้งว้าง เนิ่นนานผ่านมายังไม่เคยมีเหตุที่ทาสถูกฝังไมโครชิปต่อต้านเจ้านายสักครั้ง เว้นเสียแต่ข้าทาสยกระดับขึ้นเป็นเจ้าเขต ก็จะสามารถต้านทานการควบคุมของไมโครชิปชีวภาพ เพราะวิธีการจัดการที่รุนแรงที่สุดของไมโครชิปชีวภาพ คือระเบิดหัวกะโหลกทิ้ง แต่นักรบระดับเจ้าเขตยังสามารถอยู่ได้โดยที่หัวกะโหลกถูกระเบิดไป ดาวมังกรน้อย ลานจอดยานอวกาศ ท่านที่รัก หวังว่าท่านจะกลับมาเยือนดาวมังกรน้อยอีกในครั้งหน้า เจ้าหน้าที่ร่างกำยำผิวสีเขียวมีเขาสองเขา ตัวสูงสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร ในชุดเครื่องแบบสีเทา รับบัตรจอดยานกลับคืนมาจากมือของหลัวเฟิงอย่างพิน้อมพิเทา ตามองส่งกำลังที่นำหน้าโดยนักรบระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดสามคน เดินเข้าไปในยานมังกรดำ ยานมังกรดำลอยลำขึ้นไปจากลานจอดยานอวกาศ ชายผิวขาวร่างกำยำค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ยังไม่ถึงวันก็พากองกำลังขนาดใหญ่ไปแล้ว แถมยังมีนักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดถึงสามคน ชายผิวเขียวเห็นอุปกรณ์วัดศักยภาพบนจอคอมพิวเตอร์เสริมของตน เลือดลมยังปั่นป่วนไม่หาย ระดับดาวฤกษ์สิบหกคน ระดับดาวเคราะห์ขั้นเก้าหนึ่งพันคน กองกำลังขนาดนี้สามารถกวาดล้างหรือยึดครองดาวธรรมดาได้อย่างง่ายดาย อวกาศนอกดาวมังกรน้อย ห้องควบคุมยานมังกรดำ นักรบระดับดาวฤกษ์ขั้นห้าและขั้นเจ็ดอย่างละสามคนยืนอยู่ด้านหลังของหลัวเฟิงอย่างเคารพนบน้อม ส่วนระดับดาวฤกษ์ขั้นหนึ่งสิบคนไปทำหน้าที่ดูแลข้าทาสระดับดาวเคราะห์ขั้นเก้าอีกหนึ่งพันคน ทั้งหนึ่งพันสิบคนนั้นอาศัยอยู่ที่ชั้นล่าง ชั้นล่างกลางของยานมังกรดำ ยานอวกาศออกพ้นจากดาวมังกรน้อยแล้ว บนจอภาพของแผงควบคุมปรากฏใบหน้าอันน่ารักน่าชังของจอมมารน้อย ตอนนี้กำลังเร่งความเร็ว ครู่ต่อมาอีกสิบวินาทีจะบรรลุถึงความเร็วแสง เข้าสู่การกระโดดข้ามจักรวาล แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยานอวกาศสั่นไหวเล็กน้อย ดำรงอยู่ประมาณสิบวินาที การกระโดดข้ามสำเร็จ ได้เข้าสู่จักรวาลมืดแล้ว หลัวเฟิงถึงได้หันไปมองข้าทาสเผ่าแบล็คไดมอนด์ทั้งหกคนที่อยู่ข้างหลัง เขาได้ซื้อข้าทาสมาหนึ่งพันสิบหกคน แต่หกคนที่ร้ายกาจที่สุดเป็นเผ่าแบล็คไดมอนด์ทั้งหมด ส่วนอีกหนึ่งพันสิบคนนั้น คัดเลือกมาจากสิบสามชนเผ่าที่หลัวเฟิงได้กำหนดไว้ก่อน จุดร่วมของสิบสามชนเผ่านั้น คือมีขนาดความสูงและรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับชาวโลก เผ่าแบล็คไดมอนด์ หลัวเฟิงมองคนทั้งหก มีสี่คนเป็นชาย อีกสองคนเป็นหญิง บุรุษเผ่าแบล็คไดมอนด์หล่อเหลามาก ฝ่ายสตรีก็งดงามอย่างยิ่ง มีความคล้ายคลึงกับชาวโลก หนึ่งเดียวที่แตกต่างคือเวลาอ้าปากจะเห็นเขี้ยวและดวงตาสีแดง ทึม พวกเธอมีชื่อว่าอะไร หลัวเฟิงถาม นายท่าน หญิงชาวแบล็คไดมอนด์ระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดคนหนึ่งยิ้มให้ ชื่อของฉันเมื่อแปลเป็นภาษาจักรกลจักรวาลเรียกว่า ซาโบน่า ซาเตอร์เนีย ทินซีน่า นายท่าน ชื่อของผมคือ เวเทียนชิ เคอเตอร์นี เซนตูลาเตอร์ บุรุษที่ดูแข็งแกร่งกว่าเพื่อนในระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดของเผ่าแบล็คไดมอนด์บอก นายท่าน หลังจากทั้งหกคนแนะนำชื่อตัวเองออกมา คุณพระช่วย หลัวเฟิงพูดอะไรไม่ออก ชื่อของชาวแบล็คไดมอนด์มันช่างยาวเหยียดจริงๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ระหว่างพวกเธอเองจะเรียกหากันว่าอย่างไงก็ได้ หลัวเฟิงชี้ไปที่นักรบชายระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดคนที่ดูกำยำกว่าเพื่อน ฉันจะเรียกเธอว่าม่อนหนึ่ง เธอม่อนสอง เธอม่อนสาม ไล่เรียงไปทีละคน จากม่อนหนึ่งถึงม่อนหก ตั้งแต่ม่อนสามถึงม่อนหกเป็นเพศหญิง ค่ะ ครับเจ้านาย ชายเผ่าแบล็คไดมอนด์ทั้งหกต่างขานรับ ได้ได้แต่มองหน้ากันเองอย่างเซ็งๆ พวกเธอกลับไปพักผ่อนที่ห้องได้แล้ว หลัวเฟิงออกคำสั่ง ครับค่ะ ทั้งหกถอยออกไป ในห้องควบคุมยานเหลือเพียงหลัวเฟิงคนเดียว ประตูใหญ่ของห้องควบคุมปิดลงโดยอัตโนมัติ ปปถา เชื่อมต่อโครงข่ายจักรวาลจำลอง หลัวเฟิงสั่งการด้วยความคิด จักรวาลจำลอง เกาะเขามังกรดำ บนถนนยังคงมีผู้คนหลั่งไหลไม่หยุด ประเดี๋ยวก็มีผู้คนโผล่ออกมาจากความว่างเปล่าสักคน หลัวเฟิงเองก็โผล่ออกมากะทันหันในลักษณะเดียวกัน บนไหล่ของหลัวเฟิงมีจอมมารน้อยตัวเท่ากำปั้นนั่งอยู่ด้วย หลัวเฟิง ตรวจพบบัญชีธนาคารทางช้างเผือกของคุณ จะยืนยันผูกบัญชีหรือไม่ มีเสียงดังขึ้นในสมองของหลัวเฟิง น้ำเสียงนุ่มนวลละลืมหู ยืนยัน หลัวเฟิง บัญชีธนาคารทางช้างเผือกได้ถูกเชื่อมต่อกับรูปแบบจิตวิญญาณของเขา ปปถา ทำต่อไปตามแผนเถอะ หลัวเฟิงเดินไปหาแผงร้านค้าที่อยู่ข้างถนนแห่งหนึ่ง สั่งน้ำผลไม้แก้วหนึ่ง นั่งลงตรงมุมห้อง หลัวเฟิงหลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าภายในรัศมีสามหมื่นปีแสง ห่างจากโลกมีดวงดาวที่ตรงกับความต้องการของเธอ ใช้เป็นฐานที่มั่นแห่งที่สองของพวกเราได้ ปปถาบอก หลัวเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อย โลกคือบ้านเกิด ตัวเขาจะต้องพยายามเป็นเจ้าของดาวโลกให้ได้ ดังนั้นโลกย่อมเป็นฐานที่มั่นหมายเลขหนึ่งของตัวเขาเอง แต่ว่าในอดีตเจ้าอุกกาบาตทมิฬเมื่อเข้าสู่จักรวาลมืดได้ใช้วิชาอำพรางมิติปิดกั้นพิกัดในรอบรัศมีเกือบพันปีแสงของโลกเอาไว้ ถ้าคิดจะหาพิกัดที่ปิดซ่อนอยู่ให้เจอ มีความยากลำบากสูง แม้แต่นักรบอมตะชน ก็น้อยคนที่จะทำได้ ยกเว้นปปถาเท่านั้นที่สามารถค้นพบพิกัดได้อย่างง่ายดาย ยานอวกาศอื่นไม่มีทางตรงมาหาโลกได้เลย ได้แต่บินมาเรื่อยๆ ซึ่งในอนาคตเมื่อหลัวเฟิงจำเป็นต้องสั่งซื้อโลหะมากมาย จะให้ผู้ขายส่งมาที่โลกมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ต้องตะเตรียมฐานที่มั่นแห่งที่สอง ซึ่งจะเป็นสถานที่ในการรับโลหะจำนวนมหาศาลในอนาคต รวมทั้งเป็นจุดที่ใช้ติดต่อประสานกับผู้คนมากมายในจักรวาล พยายามหาที่ใกล้โลกมากที่สุด หาที่สะดวกที่สุด เป็นดาวที่มีประชากรน้อยที่สุด และสามารถจุของได้มากที่สุด หลัวเฟิงบอก สิ่งที่ตัวเขาต้องการคือคลังเก็บของขนาดใหญ่ ในจักรวาลนั้นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบขนส่งและคลังเก็บของแบบนี้มีอยู่ไม่น้อย ดวงดาวที่ไม่เหมาะกับการเพาะปลูก และไม่ค่อยเหมาะกับการอยู่อาศัยของมนุษย์ ย่อมสามารถจัดเตรียมสถานที่สร้างคลังขนาดใหญ่ได้ หลัวเฟิง ฉันตรวจเจอในโครงข่ายสื่อสาร คุณสมบัติถือว่าไม่เลว ดาวกล้วยไม้ขาว เป็นดวงดาวที่อยู่ในระบบทางช้างเผือก ห่างจากโลกเรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ปีแสง อุณหภูมิบนผิวดาวค่อนข้างต่ำ จุดที่หนาวเย็นที่สุดถึง ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จุดที่อบอุ่นที่สุดก็อยู่ประมาณ ลบสิบองศา ประชากรทั้งดาวอยู่ที่ราวสองพันหนึ่งร้อยล้านคน เนื่องจากอุณหภูมิมันต่ำ ส่วนใหญ่จึงต้องอาศัยอยู่ในเมือง เขตหนาวจัดอยู่ดาวกล้วยไม้ขาวมีคลังเก็บของขนาดใหญ่ ยาว เก้าสิบแปด กิโลเมตร กว้าง หกสิบเอ็ด กิโลเมตร กำลังขึ้นป้ายพร้อมขายอยู่ มีการขายสิทธิ์ขาดตลอดไป ราคาอยู่ที่ แปดร้อย ล้านเหรียญซิลเวอร์บลู ปปถาบอก นอกจากนี้ยังต้องจ่ายค่าดูแลปีละอีก หกแสนเหรียญซิลเวอร์บลู หลัวเฟิงสองตาเป็นประกาย พื้นที่คลังเก็บของยาว เก้าสิบแปด กิโลเมตร กว้าง หกสิบเอ็ด กิโลเมตร สมแล้วที่เป็นคลังสำหรับการขนถ่ายด้วยยานขนส่งระหว่างดวงดาวนับว่าใหญ่พอ ปกติคลังเก็บของประเภทนี้มักจะก่อสร้างขึ้นจากเศษซากของยานขนส่งปนกับวัตถุดิบรีไซเคิล แม้จะมีพื้นที่ใหญ่โต แต่ต้นทุนในการสร้างคลังเก็บของไม่น่าจะถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญซิลเวอร์บลูแน่ๆ ที่แพงคือแพงตรงราคาที่ดินแน่นอน พื้นที่เขตหนาวสุดขีดแบบนี้ การจะสร้างเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์ต้องลงทุนสูงมาก จึงไม่ค่อยเกิดประโยชน์ ตั้งราคานี้ขึ้นมาถือว่าไม่เลวแล้ว ตกลง ปปถาติดต่อทางดาวกล้วยไม้ขาวเพื่อเจรจาซื้อขาย หลัวเฟิงออกคำสั่งโดยตรง การเจรจาครั้งนี้ใช้เวลาสามชั่วโมง ในที่สุดผู้จัดการอสังหาริมทรัพย์บนดาวกล้วยไม้ขาวยินยอมขายให้ราคาแปดแสนเหรียญมังกรดำ ตกลงขายสิทธิ์ขาดของคลังเก็บของแห่งนี้ ทั้งยังยกเว้นค่าดูแล ห้าร้อย ปี เงินเหรียญมังกรดำมีค่ามากกว่าเงินเหรียญซิลเวอร์บลูมากมาย ประชากรบนดาวทั่วไปทำงานหนึ่งปีก็ยังมีรายได้ไม่ถึงหนึ่งเหรียญมังกรดำ วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เก้าวันต่อมา กำลังจะถึงพิกัดจักรวาลในเขตที่ดาวกล้วยไม้ขาวตั้งอยู่ อีกสามร้อยยี่สิบวินาทีให้หลัง เริ่มกระโดดข้ามจักรวาล ปปถาในจอภาพบนโต๊ะควบคุมร้องบอก หลัวเฟิงเผยยิ้มชอบใจ ดาวกล้วยไม้ขาวอยู่ใกล้กับโลกมาก ห่างกันแค่หมื่นกว่าปีแสง ด้วยความเร็วของยานมังกรดำ วันเดียวก็ไปกลับได้ระยะห่างโลกกับดาวกล้วยไม้ขาว